เอาตรงนะแค่เปิดแก้วไม่ได้นี่ยังเปิดไม่ได้เนี่ยเอาโตขึ้นคุณไม่มีผัวหรอก
อืม
อีหลี
ทำไม
ภาษาจำแก้วเปิดไม่ได้
แก้วเฉยๆเนี่ยแก้วเฉยๆ
อะไรเมื่อกี้
กลัวมันหก
เมื่อกี้คุณเปิดอะไร
เปิดแก้วซื้อยังเปิดไม่ได้เนี่ยง่ายขึ้นสมัยมีผัว
มาแก้เทเสในนี้ไงมันกลัวมันหกมันทำมือเดียวไม่ได้
เอาสิจะเปียงในฐานะที่ข่อยเป็นน้องเจ้านี่
อ้าว
เอาอย่าง
เจ้าสองคนเอากันในมันสม เอฟ ซี เขาเชียร์เราเปียง
เอากันจริงไหนเลยเนี่ย
ยังก่อน
เอากันแบบเป็นผัวเมียสมกับ เอฟ ซี เขาเชียร์เราเปียง
เออว่ะคือว่ะเอาว่ะ
เอาอย่างไหวบ่
ยังไง
โอ้ค่าดองแล้ว
ว่างสัน
ไหวไหมลูกไหวปะ
ไหววะ ลุกไหววะเอาเอาแท้
เอาแล้ว
เอาแท้เอาแท้
ไหววะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า